รักครั้งใหม่ของศิรินทร์หวานมากเปิดตัวแฟนใหม่ชิปศิรินทร์โลกเป็นสีชมพู เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงหวานสำหรับชิปปี้ศิรินทร์และหนุ่มบอยปกรณ์ไม่ได้เจอพี่บอยมานานมาก แล้วเราเห็นข่าวของพี่น้องก็เลยแกล้งพี่น้องแบบอ้อนพี่บอยแทน กับพี่บอยเป็นพี่ที่สนิทคอยแนะนำได้ ซึ่งในตอนนี้สถานะโสดจีบได้ค่ะ รับรองว่าตัวเองนั้นมีน้ำมีนวลขึ้น ยังตกใจอาจเป็นเพราะเอฟเฟกต์ซึมเศร้าที่กินไป มีปรึกษาหมอบ้างก็พยายามลด เพราะจะมีการเปิดกล้องละคร แต่ล่าสุดสาวชิปศิรินทร์ก็ได้โพสต์อวยพรวันเกิดแฟนหนุ่มลงในอินสตาแกรมค่ะ พร้อมกับแคปชั่นระบุเอาไว้ว่า Happy Birthday Baby โดยคลิปก็มีโมเมนต์สุดสวีทของสาวชิปปี้และแฟนหนุ่มเพียบ แต่เจ้าตัวนั้นยังไม่มีการเปิดเผยหน้าแต่อย่างใด งานนี้ก็เป็นการเปิดตัวแฟนหนุ่มอย่างเป็นทางการเลยทีเดียวค่ะ แม้จะไม่เห็นหน้าแต่ก็เอาทำหลายคนนั้นลุ้นสุดๆ ท่ามกลางชาวโซเชียลก็ขอมาเข้าซูมหน้าหนุ่มปริศนาหวานใจของสาวชิปกันอย่างแบบชัดๆกันเลยทีเดียวค่ะ ว่าเป็นใครพร้อมกับคอมเมนต์แซวในความหวานกันยกใหญ่กันเลยทีเดียว